มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มกันจ้าพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ส้มอัดขวดไว้กินข้ามปีเนาะค่ะพี่น้อง ไว้กินไว้ขาย บางคนก็บ่ได้เฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง แต่สูตรป้าควรนี่ก็คือได้หน่อไม้มาแล้วก็เฮาเอามาสับ สับแล้วเฮาก็คั้นเกลือแช่น้ำ คั้นเกลือแช่น้ำ บัดนี้ก็เฮาจั่งค่อยเอาน้ำใส่ขวด แล้วจั่งค่อยกรอกเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามัน เวลาเฮาเอาออกจากน้ำ เฮาก็บีบน้ำหึมมันออกก่อน บีบน้ำหึมออกแล้ว เฮาจั่งค่อยเอามากรอกขวด เอามาคั้นเกลือก่อน แล้วก็กรอกขวดเนาะค่ะพี่น้อง นี่เป็นวิธีของป้าควรเฮ็ดหน่อไม้ส้มอัดขวด ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ เข้ามาเบิ่งคลิปให้ป้าควรเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าควรก็สิค่อยทยอยตามไปนำก้นเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เสียงมันก็บ่ค่อยชัดเจนปานใด เพราะว่าฝนมันตกพี่น้อง เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อยากเฮ็ดไว้ถ้ากินก็เฮ็ดได้เด้อค่ะพี่น้อง ยามมันบ่มีหน่อไม้เฮาก็ได้กิน อันหน่อไม้ที่เฮาเฮ็ดไว้ ตัวนี้แบบหน่อไม้ส้มเนาะค่ะพี่น้อง ขาว รับรองขาว สูตรนี้เนาะค่ะพี่น้อง เฮาเอาหน่อไม้มาสับ สับแล้วก็เฮาก็คั้นเกลือ แล้วก็แช่น้ำไว้จักคืนสองคืน บัดนี้เฮาก็มาบีบน้ำหึมมันออก แล้วเฮาก็ซาวเกลือ แล้วก็เอาน้ำใส่ขวดครึ่งขวดเนาะค่ะพี่น้อง มันก็สิปริมาณมันสิได้พอดี หน่อไม้ก็เต็มขวด ความเค็มความหยังมันก็สิพอดี คั้นเกลือแล้ว เฮาก็เอามายัดใส่ขวดแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้คือสูตรป้าควรเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บรรยากาศฝนมันตก ลูกค้าก็บ่มี ก็เลยมากรอกหน่อไม้อยู่หลังบ้าน หน้าบักอย่างเคร่งเครียด ขะมักเขม้นพี่น้อง <laughs> หน้าขะมักเขม้น <laughs> ตั้งใจ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ป้าควร ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะพี่น้อง ป้าควรก็สินำไปเบิ่งให้คลิปให้เพื่อนๆ พี่น้อง ถ้าไลฟ์สดนี่ก็คือสิบ่ค่อยมีเวลาปานใด เพราะว่าช่วงนี้มันก็ยัง อาการมันก็ยังคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง มันเบิ่งโทรศัพท์หลายบ่ได้ มันปวดหัว ก็เลยแบบผ่อนคลายไป ผ่อนคลายกับหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ งานบ้าน งานเบาๆ ยามว่างกะ บางเทื่อกะนอน พักผ่อนไปเนาะค่ะพี่น้อง มันบ่คือเก่าแล้วตอนนี้ มันเฒ่ากว่าเก่า <laughs> มันเฒ่ากว่าเก่า ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ก็สิพอดี พอดีน้ำพอดีตอน เอา คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวป้าควรก็สิทยอยไปให้เด้อค่ะพี่น้อง ช้าๆ แหน่ก็ขอโทษขออภัย คลิปหน้าเฮาจั่งพ้อกันใหม่